ค่ะ
มัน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 ปวดนะ
มันปวดเวลาเดินมันปวด
ปวดแล้วก็ ปวดแล้วก็อ่า
ค่ะ
ขัด
อ่ะ รู้สึกขัด
แล้วก็เอ่อทรงตัวการทรงตัวไม่ ไม่ดี
ค่ะ
ชนอะไรนิดมันมันมันก็จะล้ม
อ่า
แล้วก็เสียงกระดังกอแกกขึ้นขึ้น
ฮะ เสียงดังก๊อกแก๊กด้วยค่ะ
ขึ้นกระไดลงกระไดก็ลำบาก
อ๋อ
เจ็บเข่าปวดเข่าแล้วก็เดินลำบาก ต้องใช้ไม้เท้า
ค่ะ ค่ะ
กิน ตัวนี้
ตัวนี้
และตัวนี้
อ่า
ไม้เท้าทิ้งไม่ได้เลย
อ๋อ ทิ้งไม้เท้าได้เลย
ดูเอ๊ะ
ครับ
ลองยี่ห้อดีบูนดูซิแม่ก็ซื้อมากินก็ทานไปวันแรก
ครับ
ก็ค่อยชั่วนิดๆแต่ว่าพอวันที่สองอ่ะ
ครับ
มันดีเนี่ยมันไม่ปวดแล้วเออเราสั่งอีกสองกล่องทานต่อเนื่อง
รู้สึกเบาขึ้นเลยเหรอฮะ แล้วก็มั่นใจ ครับมั่นหนึ่งครับ
ข้อจะแนะนำเช่นว่าถ้าแบบเป็นอย่างเราเนี่ยเส้นเอ็นขาบวมปวดเข่าปวดอะไรเอวเอวอะไรเนี่ย
ครับ ครับ
เนี่ยดีบูนเนี่ยดีที่สุดเนี่ย
อืม ตัวนี้เลยเนาะ
ดีบูนเนี่ยดีที่สุดเนี่ย
ตัวนี้เลย
กินไปเลย ป้าก็เปิดเฟซดูเอ๊ะ
ครับ
ลองดูซิเพราะว่าป้าก็ซื้อยี่ห้ออื่นกินนะแต่มันไม่หายไง
ครับ ตอนที่คุณป้ามีอาการปวดเนี่ยมันปวดแบบไหนครับ เข้าห้องน้ำห้องท่า
โอ้ยปวดทรมานต้องถือไม้เท้านะให้แฟนพยุงเข้าห้องน้ำอ่ะ
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
แล้วนอนนอนแข็งอย่างเงี้ยยกไม่ได้นะยกขาลงมาอย่างงี้ไม่ได้ต้องยกอย่างเงี้ย
ครับ
วางค่อยๆไม่ใช่จะลุกง่ายๆค่อยๆประคองตัวเอง
โอ้โหอาการหนักมากเลยนะครับ
โอ้โหร้องไห้เลยอ่ะ
ครับ
บอกไม่ถูกแล้วเส้นเนี่ยมันยึดแล้วขาบวมตุยเลย
อ๋อมันมีบวมลงข้างล่างด้วยเหรอครับ
บวมเลยเนี่ยบวมหมดเลยบวมข้างนี้ที่มันปวดมากข้างนี้ไม่เท่าไหร่แต่ข้างนี้มันปวดมากไงข้างซ้ายเนี่ย
อืม ครับ อืม
แล้วเสร็จแล้วก็ ป้าก็ซื้อยามาทานนะนะแต่แล้วมันก็ไม่หายป้าก็เลยเปิดเฟซดูเอ๊ะ
ครับ ครับ
ลองยี่ห้อดีบูนดูซิแม่ก็ซื้อมากินแค่
ครับ ครับตอนนั้นตัดสินใจซื้อไปหนึ่งกล่องก่อน ลองทานดู
หาหนึ่งก่อนค่ะ
ว่าจะดีไหม
พอทานไปวันแรก ก็ค่อยชั่วนิดๆแต่ว่าพอวันที่สองอ่ะเอ๊ะมันดีเนี่ยมันไม่ปวดแล้วเออเราไม่ต้องถือไม้เท้าแล้วไม่ต้องอะไรละ
ครับ รู้สึกเบาขึ้นเลยเหรอฮะ วันที่สองแสดงว่าทานไปแค่สองซองเองนะครับ
เออ
เพราะหนึ่งกล่องมีห้าซองทานไปแค่สองซองอาการเบาขึ้นเลย
สองซองเออเบาขึ้นมาทานได้เลยเชื่อเถอะ
ทานได้เลย ครับ
ไม่ต้องนั่นไม่ต้องลังเลใจทานเลย
อ่า
ดีบูนนี่ดีที่สุดดีบูนดีบูนเนี่ยดีที่
โอ้โห นี่
เป็นยังไงบ้างคะ หลังจากได้ฟังรีวิวจากผู้ทานดีบูนทั่วประเทศแล้ว ลูกค้าเริ่มมั่นใจแล้วใช่ไหมคะ ว่าดีบูนช่วยแก้ปัญหาให้กับลูกค้าได้ ตอนนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดที่มีอาการปวดข้อปวดเข่า กระดูกทับเส้น ชาร้าวลงขา ชาปลายมือปลายเท้า หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเลยค่ะ แล้วโทรหาพลอยนะคะ ได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า แปด สอง สี่ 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 สอง แปด สำหรับลูกค้าที่ได้ชมคลิปนี้เท่านั้นค่ะ มีโปรโมชั่นพิเศษให้ โทรมาตอนนี้เลยนะคะ